ตอนนี้นกก็สอบเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับนกอีกแล้วนะคะ ในช่อง E-Chan-ENG สะใภ้ Japan นะคะ ตอนนี้นกก็กำลังเดินทางไปสอบ JLPT นะคะ ที่นาโกย่านะคะ ก๊กไซไคกิโจนะคะ ก็อยู่ที่นาโกย่านะคะ ขับรถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ นกไปสอบ JLPT เอ็น สาม นะคะ ซึ่งยังไม่ได้เรียนเลย ก็ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ก็พอได้อ่านมานิดนึงนะคะ ก็ห้าสิบห้าสิบค่ะ จะสู้เต็มที่ค่ะ สู้ๆค่ะ ขอให้ทุกคนที่สอบ JLPT นะคะ ผ่านฉลุยทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน วันนี้ก็ฝนตกด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนขับขี่โดยปลอดภัยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสอบผ่าน JLPT กันทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ นกเองก็สู้ๆเหมือนกันนะคะ ตรงข้างหน้าที่เห็นคนเยอะๆที่เดินไปนี้คือคนที่เดินไปสอบทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ อ่า อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่นี่นะคะ ถึงแล้ว นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่สอบของเรานะคะ ที่นาโกย่า นาโกย่าไหนนี่ คอกไซไกคิโจ ก็ใหญ่นะคะ เป็นคล้ายๆเหมือนหอประชุมนานาชาตินะคะ อ้าวเหนื่อย ก็จะมีนักเรียนมาสอบเยอะเลยนะคะ ข้างในเลยนะคะ คนสอบเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเบรกนะคะ พักเบรกสามสิบนาที คนก็เยอะมากเลยนะคะ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสามก็มีนะคะ ตอนนี้ก็พักเบรกรอบที่สองแล้วนะคะ นี่นะดูผู้คนนะเยอะมากเลย มาจากหลายเชื้อชาติหลายประเทศเลยนะคะ ตอนนี้นกก็สอบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นกก็สอบเสร็จแล้วนะคะกำลังจะออกไปข้างนอกแล้ว สอบเสร็จแล้วโอวาริมาชิตะ นี่นะคะ สวยไหม กลับแล้วนะคะทุกคน มั่วทุกข้อค่ะ นี่นะคะ คนที่มาสอบนะคะ เยอะมากๆ ดูค่ะ เต็มถนนไปหมดเลยนะคะ โอ้ โน่นก็ใช่